ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายนะภาคมืดภาคมารเกจิอาจารย์ จอมขมังเวททั้งหลายนะเหล่าสัมภเวสีเหล่าสุรกายทั้งหลายนะในทุกวันแคว้นดินแดนนะเหล่าผู้โปรดสัตว์ แล้วก็เหล่าผู้โพธิสัตว์ทั้งหลายในภาคทิพย์ภาคหยาบ ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะเหล่าครอบครัวมรกูลลูกหลานบริวารนะที่พ่วงพันกันมา ลูกศิษย์สาวกครูครูบาอาจารย์ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรม นะน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตอกย้ำวกวน
ความหลงตอกย้ำวกวน
จมแช่นอนเนือง
จมแช่นอนเนือง
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ความลังเล
ความลังเล
ความยืดเยื้อ
ความยืดเยื้อ
ความโหยหาอะไรอาวรณ์
ความโหยหาอาลัยอาวรณ์
ความตึงเครียด
ความตึงเครียด
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
จิตที่ยังรอคอย
จิตที่ยังรอคอย
ความอิดออดอ้อยส้อย
ความอิดออดอ้อยส้อย
การหมกมุ่น
การหมกมุ่น
ในความคุ้นเคย
ในความคุ้นเคย
ความเคยชินเดิมๆในทิฏฐิทัศนะ
ความเคยชินเดิมๆในทิฏฐิทัศนะ
ในคติอคติ
ในคติอคติ
ในค่านิยมอุดมการณ์
ในค่านิยมอุดมการณ์
ทิฏฐิความเห็นความหมาย
ทิฏฐิความเห็นความหมาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
หรือในวิถีวิธีการ
หรือในวิถีวิธีการ
ในปณิธานทั้งหลาย
ในปณิธานทั้งหลาย
ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละ ประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในจริตจารีต
ในจริตจารีต
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ในความสำนึก
ในความสำนึก
ในจริตอนุสัย
ในจริตอนุสัย
ในโลกียวิสัย
ในโลกียวิสัย
ในโลกียสุข
ในโลกียสุข
ความหมกมุ่น
ความหมกมุ่น
ในความเป็นความอยู่
ในความเป็นความอยู่
ในผลประโยชน์ทั้งหลาย
ในผลประโยชน์ทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในพฤติกรรมทางกาย
ในพฤติกรรมทางกาย
วาจาใจทั้งหลาย
วาจาใจทั้งหลาย
ในธรรมารมณ์
ในธรรมารมณ์
ในอารมณ์
ในอารมณ์
ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง
ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง
ในเงื่อนไขของตนเอง
ในเงื่อนไขของตนเอง
ในความฝังจิตฝังใจ
ในความฝังจิตฝังใจ
ในปมด้อยปมเด่น
ในปมด้อยปมเด่น
ในทิฏฐิมานะ
ในทิฏฐิมานะ
ความอหังการในธรรมทั้งหลาย
ความอหังการในธรรมทั้งหลาย
ในสัญญาความจำ
ในสัญญาความจำ
ความเจ็บช้ำน้ำใจ
ความเจ็บช้ำน้ำใจ
ความรู้สึกผิด
ความรู้สึกผิด
ความสำนึกผิด
ความสำนึกผิด
ความผิดหวัง
ความผิดหวัง
ความน้อยอกน้อยใจ
ความน้อยอกน้อยใจ
ความปวดร้าวในใจ
ความปวดร้าวในใจ
ความโศกเศร้าเสียใจ
ความโศกเศร้าเสียใจ
ความติดข้องค้างคาใจทั้งหลาย
ความติดข้องค้างคาใจทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
อารมณ์ย้ำคิดย้ำทำ
อารมณ์ย้ำคิดย้ำทำ
การตอกย้ำ
การตอกย้ำ
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
อันเกิดจากการตั้งเอา
อันเกิดจากการตั้งเอา
ความพึงพอใจ
ความพึงพอใจ
อย่างยิ่งยวด
อย่างยิ่งยวด
หรือการปฏิเสธปฏิฆะ
หรือการปฏิเสธปฏิฆะ
อย่างสุดโต่งทั้งหลาย
อย่างสุดโต่งทั้งหลาย
จนก่อให้เกิดความซึมเศร้า
จนก่อให้เกิดความซึมเศร้า
ความหวาดกลัว
ความหวาดกลัว
ความหวาดระแวง
ความหวาดระแวง
การย้ำคิดย้ำทำ
การย้ำคิดย้ำทำ
ความยึดมั่น
ความยึดมั่น
การหมกมุ่นในตัวมันเอง
การหมกมุ่นในตัวมันเอง
การปิดกั้นตนเอง
การปิดกั้นตนเอง
จากการเปิดใจ
จากการเปิดใจ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
หรือสิ่งดีงามทั้งหลาย
หรือสิ่งดีงามทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความเสียดาย
ความเสียดาย
ความหวงแหน
ความหวงแหน
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในคำมั่นสัญญา
ในคำมั่นสัญญา
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
ความพยาบาทอาฆาต
ความพยาบาทอาฆาต
ความโกรธแค้น
ความโกรธแค้น
ความผูกใจเจ็บ
ความผูกใจเจ็บ
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
การพร่ำบ่นกลด่า
การพร่ำบ่นกลด่า
คำสาปแช่งทั้งหลาย
คำสาปแช่งทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความห่วงหวงปรารถนาดี
ความห่วงหวงปรารถนาดี
ความจงเกลียดจงชัง
ความจงเกลียดจงชัง
ความคาดหวังตั้งเอา
ความคาดหวังตั้งเอา
ความภาคภูมิใจ
ความภาคภูมิใจ
หรือความผิดหวังเสียใจ
หรือความผิดหวังเสียใจ
ความท้อแท้สิ้นหวัง
ความท้อแท้สิ้นหวัง
ที่มีต่อครอบครัววงศ์ตระกูล
ที่มีต่อครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อตนเอง
ต่อตนเอง
ต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม
ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม
ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม
ความยึดติดในธรรมทั้งหลาย
ความยึดติดในธรรม ทั้งหลาย
ความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าทั้งหลาย
ความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าทั้งหลาย
การตั้งจิตอย่างผิดๆทั้งหลาย
การตั้งจิตอย่างผิดๆทั้งหลาย
ตัณหาความพึงใจ
ตัณหาความพึงใจ
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความคาดหวังในตนเอง
ความคาดหวังในตนเอง
ในคุณลักษณะ
ในคุณลักษณะ
หรือรูปลักษณ์แห่งตนทั้งหลาย
หรือรูปลักษณ์แห่งตนทั้งหลาย
ตัณหาความอยากดี
ตัณหาความอยากดี
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ความหลงศรัทธา
ความหลงศรัทธา
หลงงมงาย
หลงงมงาย
ในความยึดติด
ในความยึดติด
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
หรือขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ตาม
หรือขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ตาม
ที่ได้เคยคิด
ที่ได้เคยคิด
พูดทำ
พูดทำ
ในการกีดกันขัดขวาง
ในการกีดกันขัดขวาง
ปิดกั้นตนเอง
ปิดกั้นตนเอง
ขัดขวางผู้อื่น
ขัดขวางผู้อื่น
จากการให้การสละ
จากการให้การสละ
การสร้างบุญบารมี
การสร้างบุญบารมี
การบวชการบรรพชา
การบวชการบรรพชา
จากความคลี่คลายสว่างไสว
ความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
หรือกีดกันให้ไกลห่าง
หรือกีดกันให้ไกลห่าง
จากการโปรดสัตว์
จากการโปรดสัตว์
หรือการขัดขวาง
หรือการขัดขวาง
กิจการโปรดสัตว์
กิจการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีเองก็ตาม
ตามองค์มหาบารมีเองก็ตาม
ขอถอดถอนทุกๆขณะจิต
ขอถอดถอนทุกๆขณะจิต
ที่จ้องแสวงหา
ที่จ้องแสวงหา
วิถีวิธีการ
วิถีวิธีการ
ในความหลุดพ้น
ในความหลุดพ้น
ความพ้นทุกข์
ความพ้นทุกข์
ความสุขความสงบ
ความสุขความสงบ
ความปลอดโปร่งโล่งใจทั้งหลาย
ความปลอดโปร่งโล่งใจทั้งหลาย
หรือความหลงเข้าใจผิด
หรือความหลงเข้าใจผิด
ต่อธรรมทั้งหลาย
ต่อธรรมทั้งหลาย
ที่คิดว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพพาน
ที่คิดว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพพาน
หรือทางหลุดพ้น
หรือทางหลุดพ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ทุกๆสัญญาความจำ
ทุกๆสัญญาความจำ
ที่เคยมี
ที่เคยมี
เกี่ยวกับการศึกษา
เกี่ยวกับการศึกษา
การเล่าเรียน
การเล่าเรียน
ความเข้าใจผิด
ความเข้าใจผิด
ในการปฏิบัติเอาทำเอา
ในการปฏิบัติเอาทำเอา
ในความหลุดพ้น
ในความหลุดพ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความอหังการ
ความอหังการ
ความหลงลำพอง
ความหลงลำพอง
ความมั่นอกมั่นใจ
ความมั่นอกมั่นใจ
ความยึดมั่นในตนทั้งหลาย
ความยึดมั่นในตนทั้งหลาย
หรือสิ่งภาคภูมิใจ
สิ่งภาคภูมิใจ
ในตนเองทั้งหลาย
ในตนเองทั้งหลาย
การตอกย้ำทั้งหลาย
การตอกย้ำทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความยึดมั่น
ความยึดมั่น
ในศาสตร์
ในศาสตร์
ในวิชาต่างๆในแนวทางทั้งหลาย
ในวิชาต่างๆในแนวทางทั้งหลาย
อันไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
อันไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหวงแหน
ความหวงแหน
ในฐานะ
ในฐานะ
ในสถานะ
ในสถานะ
ในบทบาท
ในบทบาท
ในตำแหน่งหน้าที่
ในตำแหน่ง หน้าที่
ในลาภยศสรรเสริญ
ในลาภยศสรรเสริญ
ในชื่อเสียงเกียรติยศ
ในชื่อเสียงเกียรติยศ
อันเป็นสิ่งสมมุติทั้งหลาย
อันเป็นสิ่งสมมติทั้งหลาย
ความมีความเป็น
ความมีความเป็น
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ทุกๆขณะจิต
ทุกๆขณะจิต
ที่มุ่งสนองตนเอง
ที่มุ่งสนองตนเอง
และผู้อื่น
และผู้อื่น
จนก่อให้เกิดความหลงวกวน
จึงก่อให้เกิดความหลงวกวน
หลงสารวน
หลงสารวน
ความหลงจม
ความหลงจม
การดำดิ่ง
การดำดิ่ง
ในมายาทั้งหลาย
ในมายาทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ทุกๆขณะจิต
ทุกๆขณะจิต
ที่ยังคงแสวงหา
ที่ยังคงแสวงหา
ยังหลงเพลิดเพลิน
ยังหลงเพลิดเพลิน
ไปในสรรพสิ่ง
ไปในสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ความพึงพอใจ
ความพึงพอใจ
ในโมหะตัณหาอุปาทาน
ในโมหะตัณหาอุปาทาน
ในความหลงในความทรงจำ
ในความทรงจำ
ในเรื่องราว
ในเรื่องราว
ในความหมาย
ในความหมาย
ในคุณค่าทั้งหลาย
ในคุณค่าทั้งหลาย
ยังคงหลงตอกย้ำ
ยังคงหลงตอกย้ำ
ความมั่นอกมั่นใจ
ความมั่นอกมั่นใจ
สิ่งรับรองรับประกัน
สิ่งรับรองรับประกัน
ต่อโมหะตัณหาอุปาทาน
ต่อโมหะตัณหาอุปาทาน
แห่งตนทั้งหลาย
แห่งตนทั้งหลาย
เพื่อการดำเนินไป
เพื่อการดำเนินไป
ในความคิดความเชื่อ
ในความคิดความเชื่อ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ที่ตนยึดติดทั้งหลาย
ที่ตนยึดติดทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ทุกๆขณะจิต
ทุกๆขณะจิต
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อผู้โปรดสัตว์
องค์คุรุมหาคุรุทั้งหลาย
องค์คุรุมหาคุรุทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
อันไม่เหมาะไม่ควร
อันไม่เหมาะไม่ควร
ด้วยทิฏฐิทัศนะ
ด้วยทิฏฐิทัศนะ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
การประมาทปรามาส
การประมาทปรามาส
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูกเหยียดหยาม
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความน้อยอกน้อยใจ
ความน้อยอกน้อยใจ
ด้วยทิฏฐิมานะ
ด้วยทิฏฐิมานะ
ความหยาบคายหยาบกระด้าง
ความหยาบคายหยาบกระด้าง
การล่วงเกินล่วงละเมิด
การล่วงเกินล่วงละเมิด
การตีตนเสมอ
การตีตนเสมอ
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
รวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหลาย
รวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อ
ที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อ
ยังคงค้างคา
ยังคงค้างคา
ทำให้ไขว้เขวลังเล
ทำให้ไขว้เขวลังเล
อิดออดอ้อยส้อย
อิดออดอ้อยส้อย
ปฏิฆะขัดเคือง
ปฏิฆะขัดเคือง
ทำให้ไม่หมดใจ
ทำให้ไม่หมดใจ
กับพระสัจธรรม
กับพระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุก
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
อีกต่อไป
อีกต่อไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ที่เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ในการตอกย้ำ
ในการตอกย้ำ
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูกเหยียดหยาม
เหยียบย่ำซ้ำเติม
เหยียบย่ำซ้ำเติม
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
จนเป็นเหตุ
จนเป็นเหตุ
แห่งความมืดมน
แห่งความมืดมน
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหลาย
ต่อกรรมทั้งหลาย
อันเกิดจากความลังเล
อันเกิดจากความลังเล
การเพิกเฉยเมินเฉย
การเพิกเฉยเมินเฉย
ความเกลียดค้าน
ความเกลียดค้าน
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ทิฏฐิมานะทั้งหลาย
ทิฏฐิมานะทั้งหลาย
การไม่นำพา
การไม่นำพา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการโปรดสัตว์
ต่อการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดี
ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดี
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรม
ในหนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่ยังคงติดค้าง
ที่ยังคงติดค้าง
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ต่อทุกๆภาคส่วน
ต่อทุกๆภาคส่วน
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
อันเป็นเหตุ
อันเป็นเหตุ
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต้องจมจ่อม
ต้องจมจ่อม
ดำดิ่งสู่ความมืดมน
ดำดิ่งสู่ความมืดมน
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
แห่งตนทั้งหลาย
แห่งตนทั้งหลาย
ไร้กำลังในการสว่างไสว
ไร้กำลังในการสว่างไสว
ตามเนื้อหาพระสัจธรรมทั้งหลาย
ตามเนื้อหาพระสัจธรรมทั้งหลาย
ขัดขวางไม่ให้โปรดสัตว์
ขัดขวางไม่ให้โปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ในทุกๆทัศน์
ในทุกๆทัศน์
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยการโปรดสัตว์
และด้วยการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ที่เคยมีมาแล้ว
ที่เคยมี มาแล้ว
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
รวมถึงที่จะมีต่อไป
รวมถึงที่จะมีต่อไป
ในอนาคตกาลเบื้องหน้า
ในอนาคตกาลเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหส
อโหสิ
ิ อโหสิ
อโหสิ
อโหส
อโหสิ
ิ โส โสโส